คบกันไม่ น้องว่ากินไปตาทอม ให้กินจนลมล่ะ น้องจะไม่ว่าอะไร แต่มาบัดเนี่ย ตัวพี่ปลำเที่ยวว่าใบ เพราะใจน้องไม่ไป อย่าเอ่ยพี่ก็ต้องหาเอง บอกว่าให้ยีใบ น้องดาให้ติบหลอดโจร คนนะเอ้ยกูกาคน ที่ยืนทนเมืองได้อยู่แบบนี้ เลยเครถเครื่องไปบ้านเพื่อน แล้วปิดโทรศัพท์ทันทีแล้วหมอไม่แรงไอ้อีล่ะ
ด่าไม่ปักตำไร
ชาติพี่นัด ผมหมดกูเลยไม่สดชื่นเพื่อนกูต้มตั้งคืนเราต้องหาไม้ใบแล้วกูที่หาเกน้อย
ที่ป้องกันดิดแหละ
จำเป็นต้องไปปล่อยเรือนเพื่อน เก็บกาหมดกูเลยไม่สดชื่นกูต้องหาไม้ปืนแกคัดไปก่อนถ้ากูกลับไปนอน คงทุกมึงด่าลาว ไปนั่งบ้านเพื่อนกูไม่อยากทกเท้าด่ากูเมื่อลาวลาวกามีหัวใจแล้วลาวนั้นพิษไอ้ไร ที่ด่ากูพันนั้น ไอ้ทิพหล่อชนไอ้ทกนายจับไอ้รกไว้เลิงอับตรงไอ้นั่นของกูให้ถ้วยมันใจอู้ มึงว่ากูจะสดชื่นละ ให้ถ้วยมันใจอู้แล้วกูจะสดชื่น